อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกเพื่อจะไปสักลายมือ รับความปังรับความเฮงเป็นเศรษฐีกับพระอาจารย์ขวัญที่วัดทับยายเชียงค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ลำปางค่ะ แล้วเราจะออกเดินทางจากลำปางไปพิษณุโลกด้วยระยะทางที่ 210 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราวางแผนที่จะเดินทางไปเนี่ยเราได้โทรไปสอบถามที่วัดและว่ามีขั้นตอนในการจองคิว แล้วก็การเตรียมตัวยังไงบ้าง จะต้องไปยังไง จะต้องไปกี่โมง จะได้สักเมื่อไหร่ และจะต้องตรวจโควิดยังไง รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนที่เราจะวางแผนเดินทางไปพิษณุโลกเนี่ย เราได้โทรไปที่วัดไปสอบถามรายละเอียด ขั้นตอนการเตรียมตัว การจองคิว แล้วก็แผนการเดินทางทั้งหมดไว้แล้วค่ะ ได้รายละเอียดข้อมูลมาอย่างนี้ คือที่วัดทับยายเชียงเนี่ยจะรับสักทุกวัน ยกเว้นวันพุธแล้วก็วันพระค่ะ และวันที่มีกิจกรรมทางศาสนา ซึ่งทางวัดอ่ะก็แจ้งว่าถ้าทางให้ดีอ่ะให้โทรมาดูก่อนโทรมาเช็คก่อนว่าวันไหนสักไม่สักจะได้ไม่ต้องมาให้เสียเวลา ตอนนี้นะคะ เตรียมตัวพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ กระเป๋าก็ขึ้นรถแล้ว แล้วตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวเดินทางแล้วจ้ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่พิษณุโลก ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่วัดทับยายเชียงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรถไป รถน้อง
ก่อนที่จะพักกินข้าวนะครับ เอา1 ถึง 25ก่อนนะครับ เมื่อท่านได้จานคิวไปแล้ว สิ่งที่ท่านต้องจัดเตรียมเข้าพบพระอาจารย์ก็คือ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนท่านละ1ชุดนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนก็เดินลงไปเลี้ยวขวาไปที่ร้านข้าวในวัดนะครับ
Okay.
ซื้อ1ชุด เตรียมไว้ท่านที่จะสักทุกท่านอย่าลืมจุดธูปไหว้ปู่ฤาษี5ดอกด้วยนะครับ เชิญเลยครับ1 ถึง 25มาติดต่อรับจานคิว นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนหากอยู่ในถุงนะครับ เอาไว้แบบนั้นก่อนนะครับสักเสร็จค่อยดึงออกจากถุงเพราะว่าเกรงว่าแผ่นทองจะหล่นหายนะครับ เชิญเลยนะครับ รอบบ่ายคิวที่1 ถึง 25มารับจานคิว เพื่อไปจัดเตรียมไว้ พอถึงเวลาเรียกเข้าสักจะประชาสัมพันธ์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้นะคะเมย์ก็ได้คิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือมีน้องอีกคนนึงเนี่ยที่อยู่บ้านใกล้ๆวัดเนี่ยเขามาลงคิวให้เมย์ก่อน ก็ได้คิวจองเอาไว้ว่าเป็น7คนสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทีเมย์แล้วก็พวกเพื่อนๆ ก็จะได้7คนสุดท้ายของวันนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่วัดก็แจ้งว่าให้มาตอน6 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวจะให้เข้าพบพระอาจารย์ ก็จะมีคนสักทั้งหมด2คน แล้วก็มีพระอาจารย์สักด้วย ผู้หญิงก็จะมีศิษย์ของพระอาจารย์เป็นคนสักให้ ส่วนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยพระอาจารย์จะสักให้นะคะ ทีนี้ส่วนค่าใช้จ่ายเบื้องต้นที่ทราบมาเนี่ยก็คือว่ามีค่าบายศรี 120นะคะ ค่าดอกไม้ธูปเทียน45 บาท แล้วก็ค่าเปิดเข็ม500ส่วนค่าสักอะค่ะ ก็จะคิดเป็นจุดจุดจุดแรก500 บาท 2 จุด800
Okay.
3จุด1,200 4จุด1,500 5จุด2,000อันนี้ยังไม่รวมค่าเปิดเข็มนะคะ แต่ว่า คร่าวๆเนี่ยก็จะต้องคุยกับมือสักแล้วก็พระอาจารย์อีกทีนึงว่าถ้าเราสักหลายจุดหรือว่าจะเพิ่มตรงไหนอยากเสริมดวงเรื่องอะไร ก็เดี๋ยวคุยกับพระอาจารย์อีกทีนึงค่ะ
Okay.
ซึ่งตอนนี้เนี่ย เมย์ก็ กำลังจะออกไปหาข้าวทานค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวบริเวณใกล้ๆแถวนี้เพราะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีนึงตอน6 โมงเย็นที่วัดค่ะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะ พี่มานพค่ะ
นี่ทุกคนเราเจอกับ
พี่มานพที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เวลาก่อนหน้านี้เมย์โทรมาแล้วก็ให้ข้อมูลรายละเอียดว่าเมย์จะต้องเตรียมตัวยังไง มายังไงต้องมาถึงกี่โมงรับคิวกี่โมง เตรียมอะไรรายละเอียดต่างๆยังไงแล้วนี่พี่มานพเลยเดี๋ยวเมย์จะแปะเบอร์พี่มานพไว้ให้นะคะ
Okay.
ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาใช่หน้าร้านพี่มานพอยู่ตรงนี้มีเบอร์มีรายละเอียดให้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาก็โทรสอบถามพี่มานพเรื่องรายละเอียดก่อนได้เลยค่ะ จะได้มาแล้วจะได้ไม่พลาดจะได้ไม่ต้องรอนาน
เป็นตลับเดี่ยวอยู่ที่ 650 อันนี้อยู่ที่ 650 เหมือนกัน
เนี่ยค่ะ ก็จะมีวัตถุมงคลของที่วัดให้บูชากันนะคะ
แล้วก็อันเนี้ยเป็นสีพึ่งมหาเสน่ห์ปลาตะเพียนก็คือ600
นี่ วัตถุมงคลพี่มานพจ้า
ถ้าชุดนี้ชุดละ 500
มีเหรียญที่หนึ่งมีนะ แหวน มีพึ่งน้ำหอมเหรียญ แหวนส่วนมากที่ระลึกจะถึงงานก็ติด
อันดับแรกถ้ามาถึงที่วัดนะคะ ต้องรีบมาไหว้พ่อปู่ก่อนเลยค่ะนะคะ พ่อปู่เปิดบุญบารมีค่ะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตไปไหว้พ่อปู่ก่อนนะ จุดธูป5 ดอกบอกพ่อปู่ว่าวันนี้เรามาทำอะไร อยากได้อะไร ขอพรท่านจะได้สมพรปรารถนาค่ะ ที่วัดนะคะ จะมีดอกไม้ธูปเทียนบริการให้อยู่นะคะ จนจุดที่ แจ้งบูชาพ่อปู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเอาธูปกันเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ต้องการ5 ดอก จุดธูป5 ดอกบูชาพ่อปู่ค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือตอนนี้นะจะมีคนที่รอสักอยู่เนี่ยประมาณ30กว่าคน นั่งไปอยู่ข้างในเลย ตอนนี้รอสักเป็นคิวรอบบ่ายเดี๋ยวเมย์เนี่ยจะได้คิวรอบเย็นเนาะ คนรอเยอะมากค่ะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เมย์กำลังเดินจะไปจากที่พักก็คือ ตรงนี้ก็คือ
อ๋อนี่ไง
บริเวณวัดค่ะ บริเวณวัด แล้วก็ที่พัก อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ติดกับวัดเลยเนี่ยประตูรั้ววัดก็เดินมาได้เลยค่ะ คือเราก็มาครั้งแรกเนาะแล้วเราก็เลยจองที่พักเอาไว้ เพราะว่าจะต้องมาเอาคิวตั้งแต่6 โมงเช้าแต่บังเอิญว่าโชคดีมีน้องเขาอยู่แถวนี้ก็เลยให้น้องมาจัดการอะไรให้ก่อนแต่โรงแรมเนี่ยเราจองไว้แล้ว ก็อยู่ติดกับวัดเลยค่ะ เดินได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เมย์กำลังจะเดินไปที่พักค่ะ เพื่อจะเข้าไปเช็คอินโรงแรมตามแผนการเดินทางของเราก็คือจะมาถึงแล้วก็พัก1 คืน เพราะเราอะจะรู้ว่า จะได้จองวันนี้ได้สักวันรุ่งขึ้น แต่โชคดีที่ว่าเราเนี่ยมีน้องมาจองคิวให้ก่อน เราก็เลยได้สักวันนี้เลย และเมย์เนี่ยก็จองที่พักเอาไว้แล้วค่ะ แล้วที่พักเนี่ยติดกับวัดเลยค่ะ ก็คือเดินด้วยกันเดินทะลุถัดมากันได้เลย แล้วเปิดให้ดูค่ะเนี่ยเมย์เดินออกมาจากวัดเนาะกำลังเดินจะถึงเนี่ยถึงที่พักแล้วค่ะ ก็ถึงที่พักของเราแล้วค่ะ ชื่อ The White House 8 Cafe ค่ะ ที่พักเป็นกระโจมกระโจมแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่พักของเราค่ะ เป็นโดมแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบโดมแบบกระโจม บรรยากาศก็ชิลๆดีนะคะ ท้องเหมือนท้องนาคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่1 คืนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าได้คิวแล้วค่ะ ให้รีบเข้ามาที่วัดได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็ถึงที่วัดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาแจ้งว่าของเราอ่ะ ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปภายใน ก็เลยจะต้องถ่ายรูปได้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็โทรมาบอกว่าให้เข้ามาที่วัดเพื่อจะรับพานเตรียมเข้าคิวเข้าไปในอุโบสถที่จะสักแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้เมย์มาถึงแล้ว คิวก็ยังเยอะอยู่ ดูสิ ยังมีคนรออยู่ด้านหน้ากุฏิหน้าศาลาที่จะทำการสักอยู่เยอะเลยค่ะ ก็รอกันไปก่อนละกัน เพราะว่าเมย์ได้คิวรอบ6 โมงเย็น เป็นคิวสุดท้ายของวันนี้ ตอนนี้นะคะ ก็สักกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้นะคะทุกคนสักเสร็จแล้วนะคะ แต่ละคนจะได้ลายไม่เหมือนกัน เพราะว่าแล้วแต่เราว่าเราทำอาชีพอะไรนะคะ เขาก็จะเลือกลายที่เหมาะกับเรานี่นะคะก็จะเป็นอย่างของคนอื่นจะเป็นสักสีแต่ของเมย์ก็จะเป็นสักน้ำมัน
อยู่ระหว่างรอพระอาจารย์ทำพิธีลงคาถาให้ค่ะ ปังไม่ไหวแล้วจ้าแม่ นี่เรียบร้อยแล้วเส้นวาสนาพระอาจารย์สักให้
เขาก็เลยบล็อก
โอเค
ค่อยชั่ว เอาหรือกระเป๋า
โอ้ใช่กระเป๋าหนูนี่ หนูลืมกระเป๋าแล้วนี่ค่ะ
กลัวเป็นระเบิดไม่กลัวเป็นอะไรแล้ว
ลาแล้วค่ะท่านสวัสดีค่ะ
โชคดีโชคดีให้รวย
ตอนนี้ก็สักกับพระอาจารย์ขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ได้เส้นรวยมาหนึ่งเส้น รอปิดประตูพระอาจารย์ขวัญบอกว่าให้ไปปล่อยปลา108 ตัวทุกวันเสาร์เพราะว่าไม่เกิดวันเสาร์ไปทำบุญปล่อยปลา แล้วก็ต้องเป็นปลาที่เขาจะไปทำอาหารนะคะ
Okay.
แล้วจะเฮงเฮงจะได้ปังปัง เพราะว่าสักแค่นี้พอแล้วพระอาจารย์ดูให้กับมือเลย นี่ค่ะพี่มานพเดี๋ยวถ้าสนใจอยากหาข้อมูลก่อนเดินทางก็ติดต่อเบอร์พี่มานพได้เลยจ้า
ดีครับยินดีแต่จองคิวให้ไม่ได้ครับแต่อำนวยความสะดวกเรื่องงานคิวให้ได้ครับ
อ่า โอเคขอบคุณค่ะพี่
ครับ